Hoy desperté con un sueño, ver al mundo mejor, una vida pura entrega.
สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะเราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาทานอาหารสไตล์อิตาเลียนและญี่ปุ่นกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้วยกันกับร้านของ Blacksaru Cross นั่นเองค่ะ โอ้โห ต้องบอกว่าร้านนี้เด็ดมากๆเลยนะคะ อาหารตรงด้านหน้าดิฉัน เป็นเมนูแบบ signature ทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่ะร้านนี้ของเรานะคะ มีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มด้วยเมนูแรกเลยค่ะนะคะ กับเมนูสเต็กพิคันย่าของเราฉ่ำๆกันไปเลยนะคะถัดมาค่ะกับเมนูลิ้นชูวีโอ้โหลิ้นเนื้อแบบว่าสุดๆกันไปเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ และถัดมาค่ะ หมูเบอริโก้นั่นเองของเรานั่นเองค่ะนะคะ ที่ต้องบอกว่าน่าทานมากๆ และนอกจากนี้ค่ะนะคะ เราก็ยังมีสปาเกตตี้เห็ดทรัฟเฟิลอีกด้วยนะคะ4เมนูนี้ค่ะสามารถทานคู่กับไวน์แดงได้เลยค่ะ และนอกจากนี้แล้วค่ะ เรายังมีในส่วนของอาหารญี่ปุ่นนะคะกับ rainbow roll อีกด้วยว้าวว้าวโอ้โหแบบว่าน่าทานมากเลยค่ะหิวมากๆตอนนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ถัดมากับแซลมอนซาซิมิของเรา จิบคู่กับไวน์ขาวแบบเบาๆ โอ้โห สุดๆไปเลย เอาละค่ะ ตอนนี้ก็อยากจะพาทุกท่านค่ะ มาลองชิมกันแล้วว่ารสชาติของเขานะคะ จะสมคำร่ำลืออร่อยกับคำร่ำลือของเราหรือเปล่าค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Confiarle nuestras alas al amor. Quiero verlos brillar de nuevo. Que la paz llegue al corazón. Quiero verlos soñar despiertos. Confiarle nuestras alas a Dios. Mirando hacia adelante.
ก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าอาหารที่นี่อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ ว้าว
Mirando hacia adelante, confiando
และสำหรับสิทธิพิเศษของลูกค้า Toyota นนทบุรีค่ะ เพียงโชว์บัตร Privilege Card ค่ะ ได้รับส่วนลดค่าอาหารทันที 10% ไปเลย
Que la paz llegue al corazón. Quiero verlos soñar despiertos. Confiarle nuestras alas al amor. Quiero verlos brillar de nuevo.